แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ เงินเดือน 14,221 บาท ทำไมประกันสังคมคำนวณได้ 3,450 บาท 81 สตางค์ หมายถึงว่าคำนวณแล้วได้บำนาญนะครับ ประมาณ 3,450 บาท 81 สตางค์ ทางเพจคำนวณให้อยู่ที่ 3,900 บาทถึง 4,100 บาท ไม่เข้าใจเลยนะครับ คลิปนี้จะมาให้ความกระจ่างกับทุกท่านที่สงสัยแล้วก็มีประเด็นปัญหานะครับแบบนี้นะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าประกันสังคมเนี่ยนะครับเขาเอาหลักการก่อนนะ การคิดคำนวณบำนาญเนี่ยเขายึด 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ วิธีการ 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยเขาจะเอาฐานเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้ายมารวมกันนะครับ แล้วหาร 60 เพื่อให้เฉลี่ยมาแล้วก็ไปคำนวณ คราวนี้แต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีเงินเดือนในแต่ละปีที่ไม่เท่ากันนะครับ บางปีนะครับ 13,000 บาท บางปี 12,000 บาท บางปี 14,000 บาท บางปี 15,000 บาท หรือบางปีมากกว่า 15,000 ก็มีนะครับ คราวนี้พอจำนวนปีไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ การยึดเอาเงินฐานเงินสมทบสุดท้ายมาคำนวณแบบนั้นไม่ถูก นะครับ เวลาคนถามมาเนี่ยเขามักจะ ถามด้วยคำถามว่าเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่ ทางผมเนี่ยไม่มีทางรู้หรอกว่าฐานเงินสมทบจริงๆของคุณเนี่ยนะครับในแต่ละปีในแต่ละปีมันเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อ ถามมาด้วยตัวเลข 14,000 หรือ 15,000 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะคำนวณด้วยฐานเงินสมทบที่คุณถามมานั่นแหละ นะครับ แต่คราวนี้ในทางกลับกันกับประกันสังคมเวลาไปยื่นจริงๆเนี่ยเขาจะยึดฐานเงินสมทบจริงๆที่มีการส่งประกันสังคมเขาจะมี record เอาไว้ว่าส่งมาเท่าไหร่เขาจะสามารถย้อนกลับไปได้ว่าฐานเงินสมทบคุณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจากการหัก 5% ของประกันสังคมเขาจะมี record มา เพราะนั้น เวลาประกันสังคมคำนวณเนี่ยเขาจะคำนวณด้วยตัวเลขที่สมบูรณ์แบบนะครับมากกว่าที่ทางผมคำนวณ นะเพราะว่าข้อมูลเขาเป๊ะมากกว่านะครับ แน่นอนแหละถ้าเกิดคุณให้ข้อมูลผมมาเป๊ะเนี่ยนะผมก็สามารถคำนวณให้เป๊ะเหมือนประกันสังคมได้เพราะว่าใช้หลักการเดียวกันสูตรคำนวณเดียวกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าฐานเป๊ะๆนะครับ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยจริงๆมันเท่าไหร่หรือแจกแจงมาเป็นปีเลยก็ได้ปีนี้นะครับเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ปีนี้เงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมันก็สามารถที่จะมาหานะครับ60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยได้ตรงเป๊ะเลย นี่แหละเป็นเหตุผลที่ เวลาประกันสังคมคำนวณจริงๆเนี่ยมันจะแตกต่าง จากที่ทางหลายๆคนตอบคำถามว่านะเพราะ หลายๆคนตอบคำถามจากข้อมูลที่มีณ ตอนที่ถามมานะครับแต่ในข้อมูลจริงมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนด้วยจำนวนเศษก็ดีหรือจำนวนปีต่างๆที่ไม่เท่ากันเพราะประกันสังคมยึดฐานเงินสมทบเฉลี่ยนะครับเขาไม่ได้ยึดเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะเพราะนั้นมันจะใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายมาคำนวณไม่ได้นอกจากคุณจะเงินเดือนเกิน 15,000 บาทไปแบบหลายๆปีแล้วอะคำนวณอันนั้นอะก็ใช้ฐานเดิมคือ 15,000 ได้เพราะว่าฐานมันสูงสุดอยู่ที่แค่ 15,000 นั่นแหละ นะครับอันนั้นก็ยังทำได้แต่ถ้าเกิดแบบ 14,000 13,000 บางทีปีที่แล้วคุณได้เงินเดือนอาจจะแค่ 13,900 อะไรเงี้ยมันก็แตกต่างกันละนะครับเวลามาเฉลี่ย มันก็จะลดน้อยถอยลงนะครับไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะหลายท่านเนี่ย ถ้าอยากให้คำนวณเป๊ะเนี่ยต้องบอกข้อมูลแบบ จริงๆโดยเอาข้อมูล60เดือน สุดท้ายมากางเลยว่าแต่ละงวดแต่ละงวดส่งมาเท่าไหร่อันเนี้ยจะเป๊ะมากนะครับแต่เนี้ยผมก็ประมาณการมันก็จะอยู่ประมาณอย่างที่บอกมันก็จะอยู่ลดหลั่นเนี้ยแหละนะครับเฉลี่ย แต่นี่ก็ถือว่า 3,450 บาทก็ถือว่า ไม่มากนักนะครับไม่มากนัก นะก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะไม่เป็นไร นะครับนี่เป็นเหตุผลนะที่ต้องอธิบายเนี่ยคือมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาไปหน้างานจริงๆมันทำไมไม่ได้เท่ากับที่ทางผมแนะนำวิธีการคำนวณไป นะครับเพราะว่าเราอาจจะยึด เงินเดือนล่าสุดนะครับมันทำให้ไม่เป๊ะไง แต่ประกันสังคมเนี่ยผมจะบอกเสมอว่ามันใช้60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยฐาน60เดือนนะใช้ฐานนะไม่ใช้เงินเดือนนะครับใช้ฐานเงินสมทบแต่คราวนี้ฐานเงินสมทบเนี่ยมันยึดจากเงินเดือนสูงสุดไม่เกิน 15,000 ไง นะครับ ที่บอกว่าฐานเนี่ยเพราะว่าบางคนเงินเดือน 20,000 30,000 มันจะเอา 20,000 30,000 เนี่ยมาคิดคำนวณอันนี้ไม่ได้นะครับมันจะทำให้ แปลกเลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยและใครมีคำถามอะไรสามารถแชร์กันเข้ามาได้แชร์ประสบการณ์ของคุณได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ .go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ